กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับ โดยคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปสรุปตัวละครที่ควรมีเริ่มต้นเกมนะครับนะ หรือผู้เล่นที่ rerun กลับมานะครับนะ หรือผู้เล่นที่เริ่มเล่นใหม่ครับผมนะ ควรมีตัวละครตัวไหนบ้างครับผมใน ไอ ดี นะครับนะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปนะครับนะ แต่บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เอามาโชว์ทุกตัวนะ ตัวละครตัวไหนที่ไม่ได้มาโชว์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เก่งนะครับนะ เพียงแต่ว่าเราที่ผมเอามาใส่ตรงส่วนนี้เนี่ยคือเป็นตัวละครที่เราควรมีใน ไอ ดี นะครับนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมนะก็อย่าลืมในส่วนของผู้ให้บริการเติมเงินเกมเรือจีโร่ครับ เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมนี่คือเหล่าตัวละครนะครับนะที่เราควรมีช่วงต้นเกมครับ อย่างที่เห็นครับผมนะมีตัวละครเยอะมากๆเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีทุกตัวก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดมีทุกตัวเนี่ยมันจะช่วยให้เรามีทางเลือกมากมายเลยครับ โดยผมขอพูดในส่วนของ สี่ ตัวละคร limited ที่ควรมีก่อนดีกว่านะครับนะก็คือวากาโมนะครับผมนะอ่าฮานาโกะ summer นะครับผมนะแล้วโฮชิโนะ summer แล้วก็มิกะครับสี่ตัวละครนี้ครับผมนะจะ rerun กลับมาทุกๆอีเวนต์ครบรอบครึ่งปีกับอีเวนต์ครบรอบหนึ่งปีนะครับนะซึ่งตัวของวากาโมครับผมกับตัวของฮานาโกะนะครับผม summer เนี่ยจะกลับมาช่วงต้นเดือนกุมภานะครับนะเป็นตู้ limited นะครับผมนะส่วนที่มาครับผมนะโฮชิโนะกับมิกะเนี่ยก็จะกลับมาพร้อมๆกันเลย เอาง่ายคือสี่ตู้เนี่ยครับผมนะจะเข้ามาพร้อมกันทีเดียวครับตอนช่วงต้นเดือนกุมภานะครับนะแต่บอกไว้ก่อนว่ามีแค่การันตีสองตู้เท่านั้นก็คือตัวของอ่าวากาโมนะครับนะกับฮานาโกะเท่านั้นนะครับนะสองตัวนี้จะมีการันตีนะครับนะประมาณว่าเปิดครบอ่าเราก็สามารถเลือกได้นะครับนะแต่เกิดนี้เปิดไม่เจอ แต่ตัวของโฮชิโนะกับมิกะอันนี้คงต้องไปรอลุ้นจากตู้กาชาเอาอย่างเดียวครับดังนั้นถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับผมนะสี่ตัวนี้หรือขาดตัวละครตัวไหนนะครับนะโดยเฉพาะขาดตัวของโฮชิโนะหรือมิกะก็ตามนะครับผมนะตัวส่วนนี้ก็คงต้องไปรอลุ้นนะครับผมในส่วนของกาชาช่วงต้นเดือนกุมภานะครับ เอาละนะก็ขอโชคดีครับผมเก็บให้ได้เยอะไว้กันนะครับนะต่อไปครับผมก็คือตู้ limited นะครับผมนะที่หากมีติด ไอ ดี จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับก็มีใครบ้างครับผมมีอุ้ยนะครับผมนะอุ้ย summer นะครับผมนะอิซึนะ summer นะครับนะอ่ายูกากีฬาสีนะครับผมอาซึสะ summer นะครับผมนางิสะนะครับผมฟูกะปีใหม่และก็บุสกิปีใหม่นะครับโดยตัวผู้นี้ครับผมนะจะเป็นตัวที่เรียกว่าถ้าพลาดไปเนี่ยแทบจะรอเป็นปีเลยนะกว่าจะวนกลับมานะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมรอบนี้จะมีช่วงต้นเดือนนะครับผมนะก็จะมีตัวของอุ้ยนะครับผมอุ้ย summer ครับผมจะเข้ามาประมาณช่วงมกรานะครับผมนะและก็ตู้ของอิซึนะนะครับนะกับตัวของยูกะก็จะเข้ามาช่วงต้นปีเช่นเดียวกันนะครับนะประมาณสามตู้เนี้ยมันจะวนกลับมาใครที่ขาดตัวไหนก็สะสมเพชรดีๆเข้าไว้นะครับส่วนตัวของอาซุสะนากิสะฟูกะและก็ตัวของ อ่ามุสกินะครับผมอันนี้เรายังไม่ทราบนะว่าจะ rerun กลับมาเมื่อไหร่นะครับนะก็คงต้องรอดูไปก่อนนะยังไงก็สะสมเพชรรอพวกตัวละครเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับผมนะหลังจากบทในส่วนของตู้ limited กันแล้วนะครับผมนะต่อไปก็คือตัวละครสามดาวทั่วไปนะครับนะ ที่เราควรจะมีติด ไอ ดี ครับโดยตัวละครเหล่านี้ทั้งหมดนะครับนะเป็นตัวละครที่เราสามารถที่จะกดกาชา มีโอกาสหลุดมาเสมอนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครได้ตัวละครเหล่านี้ขึ้นมาครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะมันเป็นตัวละครที่พึ่งพาได้จริงๆครับโดยตัวละครที่ควรสามดาวควรมีมีใครบ้างมีอาโกะนะครับผมฮิมาริ ชิโรโกะซัมเมอร์ อุย ชุนและก็ท่านผู้นำของเราครับผมเชลูโน่ครับนะก็เป็นทั้งหมดหกตัวละครนะครับผมนะที่ส่วนใหญ่จะเป็นสกัดสาย support กันเยอะนะครับนะอ่าก็ทุกตัวเลยครับผมเรียกว่า support กันเยอะมากเลยมีชุนคนเดียวแหละที่เป็น damage dealer นะครับนะส่วนที่เหลือแต่ถามว่าชุนเนี่ยเราเอามาก็ไม่ได้เป็นเป็นผู้ของ damage สักเท่าไหร่ส่วนใหญ่พวกนี้เป็นตัว support ที่ไม่สามารถหาใครแทนได้นะครับผมนะเป็น top support ของซีรีส์เลยก็ว่าได้ดังนั้นเนี่ยตัวละครเหล่านี้จึงมีการหยิบจับมาใช้บ่อยถึงบ่อยมากๆนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลุยด่านทั่วไปหรือคอนเทนต์ raid boss นะครับนะดังนั้นหกตัวละครนี้จึงมีประโยชน์มากๆเลยครับต่อไปครับผมนะก็คือสามดาวทั่วไปครับผมที่หากมีติด ไอ ดี จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับนะส่วนใหญ่ก็เป็นสกัดพวก damage หลักของแต่ละสีนะครับผมนะมีใครบ้างครับผมนะสีแดงมีตัวของอารุนะครับผมนะแล้วก็อาซึสะนะครับนะสองตัวเนี่ยสามารถจะฟาร์มเศษได้ทั้งคู่ถ้าเกิดใครยังเปิดไม่ได้ก็ไปฟาร์มเศษมาเรื่อยๆนะครับนะและถ้าเกิดได้มาก็สามารถที่จะปลดล็อกมาได้ครับฮารุนะนะครับผมนะอาริสเมดครับผมและก็อิรุฮะนะครับผมนะก็เป็นสามตัว damage สีฟ้านะครับผมนะที่ถือว่ามีประโยชน์และก็พึ่งพาได้ทุกครั้งนะครับต่อไปก็คือ damage สีเหลืองนะครับผมนะก็คือตัวของยูรินะครับผมนะกับมากินะครับผมนะสองตัวนี้มีการเอามาช่วย support หลายๆอย่างเลยนะครับต่อไปก็คือสาย support นะครับผมนะก็คือมีของไคยาโกะนะครับผมนะตัว buff สีฟ้าที่ถือว่าโกงมากๆนะครับนะเรียกว่าเป็นสาม buff หลักเลยนะครับผมนะ buff แดงมีโฮชิโนะใช่ไหมครับนะ buff อ่า buff แดงมีโฮชิโนะนะครับผมนะ buff เหลืองมีอุ้ยนะครับผมนะและ buff ฟ้าก็มีตัวของไคยาโกะนะครับนะก็ถือว่าเป็นสาม buff สายโหดนะครับและก็ตัวฮิวนะครับผมนะประจำซอยของพวกเราครับผมโคฮารุครับผมกับฮัตสึโกะนะครับสองตัวนี้มีการหยิบจับมาใช้บ่อยถึงบ่อยมากนะตัวโครุนี่เราสามารถฟาร์มได้จากเศษด่านบอส hard ไอ้ด่าน hard ไอ้ด่าน raid boss ครับผมขออภัยครับผมนะโครุสามารถฟาร์มได้จาก raid boss นะครับนะร้านค้า raid boss อ่าส่วนตัวของฮัตสึโกะเนี่ยอันนี้ก็คงต้อง กาชาและก็ลุ้นเสิร์ฟเอาเองกันแล้วกันนะครับต่อไปครับผมนะก็คือตัวสามดาวที่หากมีแล้วชีวิตจะสบายขึ้นนะครับนะมีใครบ้างนะครับผมนะส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่ damage ครับผมหรือคอยช่วยเกมหลายๆอย่างกันในในช่วงของการผ่าน raid boss นะครับนะในเรื่องของการช่วยผ่าน raid boss เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอย่างเช่นมิโนรินะครับผมนะฮิบิกิครับสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสาย special damage ที่ดีทั้งคู่นะครับผมนะฮารุกะปีใหม่นะครับผมนะก็เป็นช่วยในเรื่องของการเล็งค่าคอร์สและก็ลดในเรื่องของคี damage นะครับผมนะลดต้านคีและก็ลดป้องกันด้วยนะครับนะ โฮชิโร่ครับผมนะซีซีแทงอึดใช้ได้ครับผมและมีประโยชน์มากนะ เช่นเดียวกันครับผมมีเนะนะครับผมนะ มาริดะนะครับผมนะแล้วก็ตัวของอ่า ฮะโอเคนะครับผมนะ อืม โคโคนะนะครับผมนะ แล้วก็ตัวของอ่าบิโดรินะครับผมนะฮินะนะครับผมนัตสึนะครับผมนะโบเอะนะครับผมนะโนโดกะนะครับผมฮินาตะนะครับนะโอเคนะครับนะ อืม ก็ที่เหลือครับผมนะก็เป็นตัวละครช่วยมีประโยชน์มากครับนะต่อไปครับผมก็คือตัวละครหนึ่งดาวสองดาวที่ควรปั้นนะครับนะก็เป็นตัวละครประมาณนี้ความจริงเนี่ยมันมีตัวละครหลายตัวนะที่ผมอยากเอามาแปะในส่วนของตัวละครสามดาวสบายด้วยแต่ก็เอาประมาณว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะแค่มีตัวละครนี้ก็แทบจะได้คอนเทนต์ครบเรียบร้อยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับก็มีตัวสองดาวหนึ่งดาวเนี่ยก็จะมีตัวของยูกะยูกะเนี่ยเราต้องพยายามดันของรักมาให้ได้ครับนะน้องแกจะเก่งมากเมื่อมีของรักเท่านั้นนะครับนะแต่ถ้าเกิดใช้ดาวแบบสามดาวทั่วไปก็ใช้งานได้แต่ก็สู้แบบตอนมีของรักไม่ได้ครับผมโกงมากๆนะครับนะซึบากินะครับผมนะสองดาวสายโกงนะครับผมนะเซเรนะนะครับนะก็ตัวฮิวหนึ่งดาวสุดเทพนะครับผมมุสกิครับตัว damage สีแดงนะครับผมนะที่ถือว่าเป็นรองแค่อารุเท่านั้นแหละหลักๆอ่าโมโมอินะครับผมนะก็เป็นตัวละครโจมตีวงกว้างครับผมนะมีมิโดริอยู่ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับนะ อ่ะจีเซนะครับผมนะสาย เอ อี สีฟ้านะครับนะโคทามะสาย buff นะครับผมคายโกะตัวเทพสาย ซี ซี นะครับผมนะแต่ก็ค่อนข้างจะต้องเน้นในเรื่องของการทำ ซี ซี เท่านั้นหลักๆเลยซึ่งแน่นอนว่ามันมีตัวละครเน้นทำ ซี ซี หลายตัวมากนะแต่คายโกะก็ถือว่าเป็น ซี ซี สายฟรีละกันนะครับนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเปิดพวกตัว main ซี ซี อีกเมื่อไหร่นะครับนะแล้วก็อุตหะนะครับผมนะอุตหะเนี่ยใช้ได้หลายคอนเทนต์มากครับผมนะอย่างเช่นอ่าวากาโมโฮเวอร์คาร์นะครับอันนี้ก็ใช้ได้บีน่าก็ใช้ได้นะครับผมนะเอาเป็นตัวล่อเป้านะครับผมนะในเรื่องของการโดน missile นะครับนะอ่าหรือจะเอาไปช่วยในเรื่องของ support ช่วยยิงอันนี้ก็โอเคเช่นเดียวกันเปลซิล่าก็สามารถเรียก dummy มากันนะครับผมนะดังนั้นอุตหะถือว่าเป็นตัวละครที่สรรพคุณมากครับผมและก็สามารถฟาร์มเศษได้ไม่ยากแค่ไปร้านค้าอารีนาก็มีเศษอุตหะให้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของตัวละครสามดาวหนึ่งดาวสองดาวนะครับนะที่ควรมีตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ